เข้าสู่ mcot.net ค่ะ
ครับผมวันนี้วันจันทร์นะครับพบคุณศรีสุดาวินิจสุวรรณและผมอรรถพล ทัดล้ำนะครับ
ค่ะ วันนี้เราคุยกับคุณเก่งใช่ไหมคะ
วันนี้เรา ครับจากเก่ง .com นะฮะวันนี้คุณเก่งจะมาคุยให้ฟังถึงการนำเอาแอปพลิเคชันนะครับที่เราเห็นหรือพบเจอในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยไปต่อยอดทำการตลาดว่ามัน มีเคสที่ใครเข้าไปทำอะไรได้บ้างนะครับเผื่อว่าท่านฟังที่กำลังมองหา แนวทางอะไรสักอย่างของตัวเองเนี่ยจะ พอจะหยิบฉวยเอาที่เราเจออยู่เป็นแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับ แต่ว่าช่วงใช่ก็มีเรื่องน่าสนใจด้วยใช่ไหม
แต่ช่วงแรกค่ะ มีข่าวมาอัปเดตกันวันอาทิตย์นี้จะมีงานสัมมนา
ครับ
จริงๆ ช่วงนี้งานสัมมนาชุกมากเลยนะ หลังสัมมนาของเรา New Media Forum
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวช่วงแรกจะเล่าให้ฟังว่า New Media Forum ที่เรานำขึ้นไปใน Facebook แล้วมีสไลด์ มีวิดีโอเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีงานสัมมนาที่กำลังจะมีขึ้นในวันมาเล่าสู่กันฟังด้วย
ฮะ
ค่ะ ในช่วงข่าวนะคะ ไปอัปเดตกันค่ะ
ทันสมัยไม่ตกเทรนด์กับข่าวสารในแวดวงเทคโนโลยีในช่วง IT News
ละครับวัน
ช่วงแรกค่ะ
เสาร์นี้วันอาทิตย์นี้
ก่อนไปถึงช่วงนั้นที่บอกไป Facebook ของรายการตอนนี้มีการอัปโหลด สไลด์นะคะของคุณกันพิรม
ครับ
ผู้บริหาร Hill & Knowlton นะคะมีคนถามมาถึงกันมาก ๆ เลยจากงาน New Media Forum เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นอกจากคลิปของเสียงคุณอภิรักษ์โกษโยธินที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ฮะ
คลิปเสียงแล้วก็ภาพของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องของ New Media นะคะ วันนี้เราได้เพิ่มข้อมูลไปก็คือสไลด์ของคุณกันพิรม
ครับ
นะคะที่พูดถึงเรื่องของ New Media ซึ่งเป็นสไลด์ที่ดูแล้วเนี่ย คนขนาดอย่างเราคนไอทีที่เราเห็นข้อมูลเหล่านี้เป็นประจำเนี่ยได้ดูสไลด์ของคุณกันพิรมแล้วชอบมากๆเลยนะคะถ้ามีโอกาสจะเชิญมาเป็นแขกรับเชิญในรายการด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดาวน์โหลดหรือว่าอยากจะเข้าไปดูที่ facebook.com/mcot.net ค่ะ
ใครไม่ได้ไปงานนะครับก็ดูได้ครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงงานสัมมนาที่น่าสนใจมากวันอาทิตย์นี้ที่จะถึงนี้นะครับแต่ว่าต้องให้ ผู้ที่จัดงานเนี่ยมาเล่าให้เราฟังเองขอต้อนรับคุณวรวิสุทธิ์พิญโยยางนะครับผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ mkttwit.com ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็คุ้นเคยกันอยู่นะฮะ
<laughs> ส่วนใหญ่เขาจะไปคุ้นช่องอื่นนะ
ฮะ
<laughs> ที่กลัวเขาลืมอสมทแล้วออกอสมท
ไม่ลืมลืมได้ไงแหม
อ๋อ ครับ
<laughs> วัน
จะจัดงานอะไรครับ
ก็จริงๆแล้วอันนี้จะเป็นการ meeting ของคนในเว็บไซต์อะครับคือ
ครับ
พอดีสร้างเว็บไซต์หนึ่งขึ้นมาเป็น social networking สำหรับนักการตลาด
เพื่อให้เห็นภาพเพื่อนฟังที่ออนไลน์อยู่นะครับ www.mkttwit นะฮะ twit.com นะครับจะได้เห็นภาพว่าสิ่งที่คุณวรวิสุทธิ์ก่อตั้งขึ้นมานี่เป็นไง
ครับก็คือ
ตั้งมานานยังครับ
สักประมาณ1เดือนที่แล้วอะนะครับ
1 เดือนแล้ว
1เดือน
แล้ว มีมหาชน community เยอะมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้มีสมาชิกประมาณ400กว่าคนนะครับ ในตัวเว็บไซต์เอง
ครับ
แล้วก็มีหน้าแฟนเพจใน Facebook มี
อืม
สมาชิกประมาณ 1,100 กว่าคน
โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่านับจากช่วงเวลาเนี่ยไม่นานเลยนะแป๊บเดียวแล้วก็เลยจัดงานเลยเป็น meeting
พอดีมีคนเรียกร้องมาเยอะว่าเฮ้ย
ฮะ
ใครเนี่ยคือมีกระทู้ให้แนะนำตัว แล้วคนไปตอบประมาณ
อืม
200 กว่าครั้งนะครับ
ครับ
ถามว่าเอ้ยคนนี้ใครคนนี้ใครคืออยากรู้จักกัน เขาก็เลยบอกว่าช่วยจัดทีเถอะ
อืม ก่อนที่จะพูดถึงรายละเอียดของงานสักนิดนึงเผื่อท่านฟังออนไลน์เข้าไปเห็นแล้วว่า mkttwit เนี่ยเราจุดประสงค์เราก่อตั้งขึ้นมานี่เพื่อนอกจากเป็น community เนี่ยเราทำอะไรบ้างครับ
แรกเริ่มเนี่ยคือเกิดจากการที่สังเกต ว่าใน Twitter เนี่ย
อืม
จะมีคนหลากหลายประเภทคือเข้ามาคุยกันนะครับ บางคนคุยเรื่องหนังเรื่องเพลง เราก็เฮ้ย อยากคุยเรื่องการตลาด
อืม
เพื่อนคุยได้ยังไง
ฮะ
เราก็พยายามชวนคนนู้นคนนี้คุย แล้วก็ให้เขาช่วยใส่แท็กแท็กหนึ่งเป็นแท็ก sharp นะครับ แล้วก็ mkttwit ซึ่งพอมีคนเข้ามาเล่นด้วยเยอะๆเนี่ย
ฮะ
เราก็เลยคิดว่าเออ มันก็แบบดีนะ คือแบบช่วยดึงคนจำนวนเนี้ย ให้สามารถสังเกตกันได้ง่ายๆว่าไอ้คนเนี้ยคือเขาเป็นคนที่สนใจเรื่องการตลาดนะ
อืม
เราสามารถเข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ทำให้ดึงมาง่าย เหมือนกับการแบ่ง segment ของผู้ใช้ Twitter อย่างหนึ่งนะครับ
ครับเอ๊ะจากการแลกเปลี่ยนกันนี้เคยแบบเอาสิ่งที่ได้จากเพื่อนเนี่ยไปใช้งานจริงบ้างยัง
คือจะเป็นลักษณะของการถกเถียงกัน อย่างแรกเลยคือ เป็นอย่างงู้นนะ คนนี้เห็นเป็นอย่างนี้นะ
อืม
อย่างที่สองคือ sharing
ครับ
คือคนนู้นเห็น บทความนี้น่าสนใจก็เอามาแชร์ แล้วก็ใส่แท็กนี้เพื่อให้ค้นหาง่าย
ฮะ
ค่ะ
เพราะว่าใน Twitter มันจะมีฟีเจอร์ที่ค้นหาตามแท็กได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราก็
อืม
ถ้าต้องการอัปเดตความรู้ ดักให้ที่คนอื่นเขาแชร์มาเนี่ยเราก็เข้าไป search ไอ้แท็กนี้ได้เลย
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็จะมีคนอาจจะเอาไปใช้เป็น เกี่ยวกับ ทำ research เพราะว่าบางคนเนี่ย ไปเจอ research มาปุ๊บ ลิงก์มีตัวเลขมีกราฟมีนู่นมีนี่น่าสนใจเขาก็
ค่ะ
ครับ
แชร์เข้ามาแล้วก็เข้าไปดูเอ้ยน่าสนใจไว้อะไรเงี้ยก็เอาไป
อืม
อืม
ใช้ได้
ทำไมเว็บนี้ถึงกลายเป็นเว็บที่ได้รวบรวม
นะครับ
คนที่มีความรู้ทางด้านการตลาดนะคะเราทำยังไง
อันนี้ <coughs> เว็บที่เห็นปัจจุบันคือเป็นเว็บเวอร์ชัน2นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเกิดจากความคิดที่ว่าต้องการเปิดละคราวนี้คืออยากจะเปิดเป็นเวทีให้คนเข้ามา ช่วยกันแชร์ช่วยกันเหมือนกับเฮ้ยคุณรู้อะไรเรารู้อะไรแล้ว อันไหนที่คนไม่รู้เนี่ยแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
คนก็จะเริ่มเข้ามา เขียนบทความส่งเข้ามา ซึ่งบทความเนี่ยส่งเข้ามาเยอะจนแบบตกใจ เพราะว่า
อื
ณปัจจุบันเนี่ยประมาณ87บทความ
อืม
ภายใน1เดือนนะครับ87บทความคือส่งเข้ามาทุกวันวันละแบบ หลายบทความ 4-5 บทความมากสุดที่ได้คือวันละ9บทความ
ครับ
คือแต่ละคนเขาก็มี สิ่งที่สนใจไม่เหมือนกันบางคนก็สนใจเรื่อง โซเชียลเน็ตเวิร์กบางคนก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องการสร้างแบรนด์
อืม
หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการบุคคลอะไรพวกนี้ครับก็
ค่ะ
เข้ามาเขียนให้พวกเราอ่านกัน
อืม
แต่นั้นก็จะมีคนสนใจเรื่องไหนก็ไปคอมเมนต์เอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่เวลาบอกว่าเพิ่งเปิดมาไม่เท่าไหร่เนี่ยกำลังจะมีงานแล้ว ห้าวมาก <laughs> คืองานอะไรคะที่กำลังจะจัดขึ้น
ครับ คือด้วยความที่บทความบางอันเนี่ยมีคนสนใจมีแสดงว่าเขาอ่ะอยากจะรู้จักอยากจะคุยกับ
อืม ค่ะ
คนเขียนบทความแล้วก็เลยจัดให้มาคุยกัน
ค่ะ อืม
เจอกันว่าแลกเปลี่ยนกันสร้าง connection กัน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะ set topic อะไรสักอย่างเพื่อให้มีเรื่องมีราวในการที่จะคุยกัน
ได้คุยกัน อืม
เป็นประเด็นประเด็นไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วคนที่มาอยู่ในเนี้ยถ้าเอาเท่าที่พอจำได้แล้วกันคนในวงการการตลาดจากธุรกิจอะไรบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือเป็นอาจารย์หรือเป็นมืออาชีพหรือเป็นใครใครกันบ้างอะคะ
มีหลากหลายมากครับคือ
ค่ะ
เท่าที่จำได้เด็กสุดเนี่ย
อืม
มีเด็กมัธยม
แล้วเขามีความรู้เรื่องการตลาดด้วย
คือเขาจะเป็นลักษณะของ branding แต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่ามันคือเรื่อง branding ในการตลาดแต่เขาสามารถแบบ
เออ
ทำ อันเนี้ยให้มันเป็น แบรนด์ได้
ค่ะอืม
แต่เขาไม่รู้ว่าวิธีการสร้างทางการตลาดยังไงเด็กมัธยมมปลาย
เด็กมัธยม <laughs> เออ
แล้วก็มี เด็กมหาลัย
ค่ะ
ปีสอง
ค่ะ
ก็มีหลายคน
ค่ะ
อาชีพนักการตลาดก็มีหลายอุตสาหกรรมมาก telecom มี
ค่ะ
ขายเครื่องดื่มมี
ค่ะ
ทำ marketing ด้านโรงแรม
อืม
อืม
ซึ่งหลากหลายมากนักคิดนักเขียน